안 돼요? 안 돼요? 안 돼요?
อันนี้คุณหมอนะคะ
이런 건 이제 그만하지 말아야 돼. 지금 콧구멍이 너무 들려서 이렇게,
คุณหมอว่าตอนนี้เห็นเวลามองใช่ไหมคะมองหน้าตรงอะ ค่ะ
그래서 앞에서 봤을 때 너무 콧구멍이 많이 보이거든요.
ตรงนี้ลง
이거 좀 길게 좀 뺐으면 좋겠고, 그리고 절골을 원하지 않는 건 왜 그런 거예요?
มา
근데 절골을 안 하면 슬림하게 되지가 않아요.
ไม่ทำ
ใช่ใช่ใช่
그래서
มันก็อาจจะเป็นโหงวเฮ้งคือถ้าคนไทยเขาจะ
지금 이제 들려 보이는 거 좀 길게 교정하고, 그리고 여기 넓은 거,
ใช่ใช่
이거 넓은 거 여기 절골해서 여기 좀 좁히고,
แล้วก็ทำการ
อ่าฮะ
แล้วก็
그리고 와서 이제 우리 CT 찍어가지고 실리콘이 어떻게 휘어있는지 한번 확인해 볼게요.
เดี๋ยวพอมา
코끝 짧은 코 길게 절골해서 여기 좁히고, 코 독특하게 하고, 그리고 이걸 실로 좀 묶었으면 좋겠는데 콧망울을. 근데 묶으면은 이 인중이 좀 더 길어 보여요.
네.
한번 뭐 환자분이 원하시면은 묶을 수는 있다. 그러면 좀 더 좁아진다. 근데 이 윗입술 조금 앞으로 살짝 나오는 건 있다.
แต่ว่าการเก็บปีกจมูกก็ไม่ จำเป็นต้องทำก็ได้
그래서 그건 이제 환자분이 선택하셔서 그건 이제 수술을 할지 말지 그거는 결정하시면 될 것 같다. 그거는. 그 다음에 이제 얼굴 쪽 이런 데 살이 너무 두껍고 처져서,
อันนี้คือก็เติมไขมันเลย
อืม
여기 턱 라인,
มาเติมไขมันเก็บไขมันที่ไอดีเติม
ตรงลายกรอบหน้า
여기 볼 말고,
ไม่ใช่ตรงแก้มนะคะตรงกรอบหน้า
볼 말고, 그 턱 라인.
กรอบหน้าตรงกรอบหน้าช่วงนั้นนะคะ
เนี่ย ค่ะ
그래서 그거는 이제 지방 빼고 레이저 하고,
ก็อาจจะต้องดูดไขมันตรงนั้นออกถ้าอยากหน้าเรียวกว่านี้นะดูดไขมันกรอบหน้า
그리고 이렇게 리프팅 이렇게 하면 되겠죠.
ดูดไขมันกรอบหน้าแล้วก็ lifting ร้อยไหม elastic กลุ่มนะคะ
อ่า
คุณหมอก็บอกประมาณนี้ค่ะ
그래서 요거 지방 빼고 레이저하고 요거 쭉 끌어당기고.
<laughs> ก็คือเอาเก็บดูดไขมันกรอบหน้าใช่ไหมคะตรงลายกรอบหน้าเนอะแล้วก็ lifting เลเซอร์ lifting ไปในตัวแล้วก็ดึงโดยการร้อยไหมขึ้น
ค่ะ
그리고 원장님 그 연예인 사진처럼 할 수 있으세요?
สไตล์นั้นเลย
어떤 분 정도 할 수 있으세요?
이렇게 안 돼요?
ไม่ได้ <laughs> ไม่ได้อย่าง ลูกคุณหมอบอกตรงๆเลยว่าไม่ได้
이런 거를 설명을 꼭 정확하게 해줘야 돼요.
อ๋อเหรอ
안 그러면 환자분들이 참 오해하니까
ไม่
이렇게 똑같이는 절대로 안 돼요.
คือจะไม่ได้ขนาดนี้อะค่ะพี่เหน่งไม่ได้แบบในรูปแบบ100% เลยแต่คุณหมอก็จะพยายามทำให้เหมือนมากที่สุดอันนี้คุณหมอเขาก็
근데 최대 한 비슷하게 만들어 볼게요.
อ๋อ
บอกมา
최대한 비슷하게
บอกตรงๆ
เพราะ
만들어.
เลยว่าคุณหมอจะทำให้เหมือนมากที่สุด
ว่า เพราะว่าพี่ อ๋อ
근데 이렇게 되 려면 요거 실로 묶는 거, 이것도 엘코로 묶을 거거든 요.
ก็ใจก็อยากจะคิดอย่างที่บอกน้องมุกไง
นี่
근데 이거 묶는 거는 필요할 것 같아요.
ว่าเราไอ
이렇게 가려면.
ที่ว่าพี่จะทำเป็นคล้ายๆกับคอนเทนต์ที่แบบออกแบบแบบนั้นอ่ะ
ใช่ถ้าพี่เหน่งอยากได้แบบตัวไอรีนเลดเวลเวทใช่ไหมใช่ไหมคนนั้นน่ะรูปนั้นน่ะมุกให้คุณหมอดูคุณหมอบอกว่าพี่เหน่งอาจจะต้องร้อยไหมเก็บปีกจมูกถึงจะได้แบบนั้นแต่อาจจะไม่ได้แบบนั้น100%แต่คุณหมอก็จะพยายามทำให้รูปทรงเหมือนกันแต่ว่าถ้าอยากได้ก็อาจอย่างที่บอกมันต้องลดฐานปีกจมูกด้วยอะค่ะ
อ่าอ่าอ่า อ่า อ่าก็โอเค
오케
โอเคค่ะเรียบร้อยอันนี้ก็เป็นคุณหมอที่มุกบอกนะคะที่ทำเรื่องโครงหน้าทำทุกอย่างเป็นคุณ
이.
อ๋อ
หมอเจ้าของโรงพยาบาลด้วยแล้วคุณหมอทำตาจิกท่านหนึ่ง
อ๋อได้ค่ะโอเค
ค่ะ เรียบร้อยค่ะงั้นเดี๋ยวยังไงมาที่เกาหลีก็เดี๋ยวมาเจอคุณหมอคนนี้แหละเป็นคนที่ทำให้แล้วก็ปรึกษาอีกรอบนึงก็จะเป็นคุณหมอคนนี้เหมือนกัน
อ๋อได้ได้ได้โอเค
ค่ะ
그래.
โอเค
한국에서 볼게요.
งั้นเดี๋ยวค่อยเจอกันนะคะที่เกาหลีคุณหมอบอก
โอเคขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะ
음. <laughs>